TUF ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก
ช่วงสายๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นเวลาที่หลายคนค่ะเริ่มที่จะหิวแล้วก็เริ่มจะนึกถึงแล้วนะคะ ว่าตอนเที่ยงจะทานอะไรกันดีค่ะสำหรับกูนะคะ ช่วงเที่ยงเนี่ยก็ชอบทานอะไรง่ายๆ อย่างเช่นข้าวผัดนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาทำข้าวผัดให้ดูแปลกใหม่ขึ้นค่ะ ด้วยการทำข้าวผัดน้ำพริกเผาทูน่านั่นเองค่ะ ส่วนผสมก็ตามด้านหน้านี้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะข้าวผัดน้ำพริกเผาทูน่าก็ต้องมีปลาทูน่าสเต็กในน้ำมันดอกทานตะวันนั่นเอง ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกเผานะคะ น้ำมันพืชค่ะ ข้าวสวยที่เราหุงเป็นตัวไว้ก็ได้ค่ะ พริกหวานแดง พริกหวานเขียว ไข่ไก่ค่ะ อันนี้น้ำปลานะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นั่นเองค่ะ ส่วนผสมง่ายๆแบบนี้แหละค่ะที่เราสามารถหาได้ในบ้านของเราเองเลยนะคะ จะกลายมาเป็นเมนูที่อร่อยมากๆค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเจียวไข่กันก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ รอนะคะ ให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยเอาไข่ลงค่ะ โอเคค่ะ เริ่มจะร้อนแล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจริงๆนะคะ เวลาที่เราทำข้าวผัดเนี่ย บางคนเขาก็จะผัดข้าวก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเป็นขั้นตอนท้ายๆเลยค่ะ แต่ว่าคุณว่าถ้าทำแบบนี้มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ไข่เนี่ยมันมีรสชาติมากกว่า แล้วก็มีความหอมน่าทานมากกว่าด้วยค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราก็จะยีนะคะ ไข่ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้ไข่เนี่ยเขาสุกแล้วก็เกรียมนิดๆค่ะ ก็จะได้ผิวสัมผัสได้ texture แล้วก็รสชาติที่อร่อยเข้ากันกับข้าวผัดน้ำพริกเผามากค่ะ ผัดนะคะ ให้ไข่เนี่ยเริ่มจะมีความเกรียมอยู่บ้างนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ งั้นเดี๋ยวก็จะพักไว้นะคะ โอเคค่ะ ต่อมาเลยนะคะ เราก็จะมาเตรียมทูน่าไว้ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเมนูนี้นะคะ เราจะใช้ปลาทูน่านั่นแหละค่ะ เป็นส่วนผสมสำคัญเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะอร่อยแล้วก็ยังมีคุณค่ากับสุขภาพของเราด้วยนะคะ เริ่มต้นค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะบีบนะคะ เอาน้ำจากปลาทูน่าออกค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราใช้เป็นปลาทูน่าสเต็กค่ะ ในน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะได้ประโยชน์จากปลาทูน่าซึ่งมีโอเมก้า 3 อยู่เยอะมากเลยค่ะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตา การบำรุงสมอง แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรง ลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคหลอดเลือดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าโรคหัวใจด้วยนะคะ ทำให้เรามีความจำที่ดีอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้น้ำมันทานตะวันเนี่ยเขาก็มีประโยชน์กับเรามากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เปิดไฟใหม่นะคะ แล้วก็เอาหอมหัวใหญ่ค่ะ ที่เราซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ขอโทษค่ะ ผัดหอมหัวใหญ่เสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมสักพักหนึ่งค่ะ นี่เลยค่ะ พริกหวานค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกหวาน สีเขียวค่ะ ซึ่งพริกหวานนะคะ นอกจากเขาจะมีรสชาติที่เข้ากันกับเมนูนี้แล้วค่ะ ก็ยังมีประโยชน์มากๆค่ะ อย่างที่กู๊ดเคยบอกไปนะคะว่าผักผลไม้ทุกชนิดที่มีสีสันสดใสค่ะ เขาจะมีประโยชน์มากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งต่างๆอีกด้วยค่ะ เพราะว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่สูงมากค่ะ ผัดไปสักพักนะคะ พอให้ผักเนี่ยเริ่มจะสลดค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ โชยออกมาค่ะ เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ทูน่าของเรานะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ให้รสชาติเข้ากันค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ คุณผู้ชม ข้าวผัดน้ำพริกเผาก็ต้องมีน้ำพริกเผานั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าน้ำพริกเผานะคะ จับตัวกันเป็นก้อนแล้วละลายตัวค่อนข้างยากค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาช่วยค่ะ ด้วยการเติมน้ำปลาลงไปค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ค่ะ คุณผู้ชม ข้าวสวยนะคะ ที่เราหุงไว้ค่ะ จะเป็นข้าวสวยที่หุงสุกแบบเป็นตัวก็ได้นะคะ หรือว่าใครนะคะที่ทานข้าวไม่หมดค่ะ แล้วเก็บข้าวไว้ในตู้เย็นเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ พยายามยีข้าวนะคะ คุณผู้ชมแต่ว่าอย่ายีมากจนข้าวเละค่ะ ในระหว่างนี้ค่ะ คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าเราทอดไข่เอาไว้นะคะ ก็เดี๋ยวใส่ไข่เนี่ยค่ะ ลงไปด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ ไข่ที่เราทอดเอาไว้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ใช้ไฟแรงนิดนึงค่ะ ให้ข้าวนะคะมีรสชาติแล้วก็กลิ่นที่เข้มข้นขึ้นนั่นเองค่ะ ผัดจนเข้ากันดีแล้วนะคะ คุณผู้ชม ง่ายๆแค่นี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดไฟเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะคะ จะได้ทานกันเลยค่ะ สำหรับข้าวเที่ยงมื้อนี้นะคะ น้ำพริกเผาทูน่านั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าตอนนี้นะคะข้าวผัดเนี่ยกำลังหอมกรุ่นเลยค่ะแล้วสีของข้าวผัดเนี่ยก็ชวนน่าทานมากเลยนะคะนอกจากจะมีสีของน้ำพริกเผาแล้วค่ะก็จะมีสีของพริกหวานค่ะสีแดงสีเขียวนะคะแล้วก็มีนี่เลยค่ะสีเหลืองจากไข่ด้วยค่ะแล้วก็มีประโยชน์ค่ะจากปลาทูน่าซึ่งขาดไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะได้ทานข้าวเที่ยงที่อร่อยสีสันน่าทานแล้วก็มีประโยชน์กับสุขภาพของเรากันแล้วนะคะ โอเคค่ะสุดท้ายนี้นะคะใส่ผักชีค่ะอีกนิดหน่อยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมแค่นี้นะคะเราก็มีอาหารอร่อยๆทานมื้อเที่ยงนี้กันแล้วค่ะกับเมนูข้าวผัดน้ำพริกเผาปลาทูน่านั่นเองนะคะอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมนะคะลองไปทำทานดูค่ะแต่ที่สำคัญเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามค่ะขอให้สนุกกับการทำอาหารแล้วก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์กับคุณผู้ชมด้วยนะคะวันนี้ค่ะหมดเวลาของช่วง Good Food แล้วนะคะช่วงหน้ายังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคอยคุณผู้ชมอยู่ค่ะอย่าลืมติดตามชมนะคะ